สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ หนึ่งหนึ่งแปด นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่แอดสามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอแล้วก็สแกนเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ วันนี้นะคะมาในราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาทนะคะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ สี่องค์ หนึ่งพัน มันเริ่มกันเลย <coughs> เริ่มจากนะคะ พระสมเด็จนะคะ แบบนี้นะคะ ช่องของน้องส่งฟรีทุกรายการนะคะ ส่งฟรีทุกรายการได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ นี่เลย อันนี้พระสมเด็จพร้อมกรอบมาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นชินราชนะคะ ชินราช เนื้อแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะ นี่เลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท นะ ไม่มีโค้ดนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบ น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อผง พระเนื้อผงนะคะ แบบนี้เลยนะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนองค์สีทองทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะ ไม่มีตะกรุดนะคะ แต่มียันอยู่ด้านหลังนะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ ไม่ทราบปีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นขุนแผนคู่นะคะ ขุนแผนคู่องค์เล็กๆนะคะ นานๆจะเจอสักทีหนึ่งนะ แบบนี้เลย มีเสียงกริ่งนะคะ มีเสียงกริ่ง นี่นะ <coughs> เป็นพระเนื้อดินนะคะ มีเสียงกิ่งแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นนี่เลยค่ะ พระขุนแผนนะคะ กรุบ้านก่างนะคะ พระขุนแผนเนื้อดินกรุบ้านก่างนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคราบราดำที่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะคะ นี่เลยเป็นพระเนื้อดินนะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาแบบนี้มาพร้อมกรอบแบบนี้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ มีน้ำหนักนะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่จะเขาจะเรียกว่าพระเปิง พระเปิงอะไรสักอย่างนะคะ นี่เลย ลงรักเก่าๆเลยนะคะ เป็นพระเนื้อดิน ลงรักปิดทองกับเก่ามากเลยนะคะ นี่เลย ลงรักนะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระซุ้มกอค่ะ <coughs> เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อปานค่ะ หลวงพ่อปานพระเนื้อดินนะคะ จุกแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ สวยๆด้านหลังมียันแบบนี้นะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ จุกสวยๆนะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะคะ รักล่อนๆนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท ส่งฟรีทุกรายการนะคะ ส่งฟรีทุกรายการ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบเก่าๆเลยนะคะ สภาพใช้นะคะ สภาพใช้สวยๆเลยนะ มันๆเลย สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้หลวงพ่อไปนะคะ เนื้อสีเงินเงินแบบนี้นะ หลวงพ่อไปเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ ไม่ค่อย ไม่เคยที่จะได้เห็นเลยนะคะ นานๆนะจะเห็นทีนะแบบนี้ เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย เป็นสีแบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ กลมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยค่ะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้น รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะ น้องได้มาสี่องค์นะ พระสมเด็จน้องได้มาสี่องค์นะคะ นี่เลยนะ อ่ะ เริ่มจากนะคะ พระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จรายการที่หนึ่ง อันนี้ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นแบบนี้นะ สวยๆเลยนะคะ คมชัดลึกมากนะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ พระสมเด็จรายการที่สองนะคะ พิมพ์นี้นะ เก่าๆนะ มันๆแห้งๆเลยนะ นี่เลย สามร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สามนะคะ แบบนี้นะ อ่า อันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบ นานๆจะเจอสักทีหนึ่งนะคะ นานๆจะเจอสักทีหนึ่ง นี่นะคะ นานๆจะเจอสักทีหนึ่งนะคะ สวยๆเลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท สมเด็จรายการที่สี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ <coughs> เก่าๆมากเลยนะคะนี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะ อันนี้เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรนะคะ เก่าๆลงละ เอ่อ ลงปิดทองเอาไว้นะคะ ปิดทองเอาไว้เก่าๆเลยนะคะ องค์ใหญ่นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ สีทองทองแบบนี้เลยนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะ องค์สีทองทองแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาถักลวด ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆมากนะคะ นี่เลย สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าพระปิดลานพิมพ์ปกโพนะคะ สวยๆนะ องค์ใหญ่หน่อยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้เป็นเหรียญอะไรเนี่ย อ่า รอรัชกาลที่เก้านะคะ รู้สึกว่าจะใช่ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะ นี่เลย ห้อยพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระนางพญาค่ะ ใส่กรอบมาแบบนี้เก่าๆแห้งๆเลยนะ เก่าๆแห้งๆเนื้อดินร่อนๆเลยนะคะ แบบนี้นะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ มันๆเลยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะ มันๆนะคะ สภาพใช้นะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ แบบนี้นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีทุกรายการไปเลยนะคะ ส่งฟรีทุกรายการนะคะของน้องนะ <coughs> รายการต่อไป เป็น <coughs> รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินได้มาสี่องค์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินได้มาสี่องค์ เริ่มจากนะคะ องค์ดำๆนะ เริ่มจากองค์ดำๆนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ อ่า ไม่แน่ใจว่าเป็นปีหนึ่งห้าหรือเปล่านะคะ เก่าๆเลย นี่นะคะ อ่า มีกิ่งนะคะ มีกิ่งองค์ดำๆมีกิ่งนะ เสียงกิ่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เก่าๆหน่อยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สองนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สอง องค์สีเงินเงินแบบนี้นะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะดูกันเอาเองนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สองนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สามนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สาม อันนี้ไม่ทราบพิมพ์อะไรเหมือนกันนะคะ องค์สีเงินเงินเหมือนกันนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สี่นะคะ ต่อไปหลวงพ่อเงินรายการที่สี่ไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ องค์สีเงินเงินนะแบบนี้เลย สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ได้มาสององค์นะ เหรียญหลวงปู่ทวด สีเงินเงินนะคะ ได้มาสององค์ หลวงปู่ทวดรายการที่หนึ่งนะคะ สีเงินเงินนะคะ แบบนี้เลยนะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ นี่เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สองนะคะ เหรียญ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สอง เนื้อสีเงินเงินแบบนี้นะคะ องค์สีเงินเงินแบบนี้เลยนะ สีเงินเงินแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นของดีของเด็ดแล้วนะคะ เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละแปดร้อยบาท <coughs> เซตนี้นะคะ องค์ละแปดร้อยบาทนะคะ เริ่มจาก เริ่มจาก เอ่อ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินองค์สีทองทองแบบนี้นะ นี่เลย จอบเล็กหลวงพ่อเงินองค์สีทองทองแบบนี้นะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะ อันเนี้ยไป อ่า เอามาจากกล่องจิวเวลรี่ของเขานะคะ เก็บสภาพดีมาก แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นปากน้ำนะ เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ ปากน้ำ เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออะไรนะ เป็นแบบนี้เลย เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ เหรียญเก่าๆมากเลยนะคะ นี่นะ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญเลี่ยมเก่ามาแบบนี้นะคะ สวยสภาพดีมาก เหรียญ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่ แบบนี้นะคะ สวยๆนะ สภาพใช้นะคะ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปอันนี้ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะ เขาแกะหนุมานมาแบบนี้นะ เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย นี่นะคะ หนุมานนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย นี่นะคะ แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท จบแล้วนะคะสำหรับรายการ แปดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เซตนี้นะคะ องค์ละ สองพัน บาทค่ะ องค์ละ สองพัน บาท เป็นอัน อันนี้นะคะ เป็น อ่า พระยอดธงนะคะ พระยอดธง บุทองนะคะ บุทองและเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะคะ ยกซุ้มสิงสวยๆเลยนะคะ ยกซุ้มสิงพร้อมขึ้นคอแบบนี้ได้เลยนะคะ บุเงินนะคะ เป็นบุ เออไม่ใช่ขอโทษค่ะ เป็นบุทองนะคะ บุทอง ยอดธงบุทองนะคะ เลี่ยมเงินหนาๆนะ แบบนี้นะคะ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาท สองพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ เลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินหนาๆเลยนะ นี่เลย สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาท ตัวพระเองก็เก่านะคะ องค์พระเองก็เก่าพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินแท้ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองพัน บาทเท่านั้น แบบนี้เลยนะคะ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอด สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู มีตัวแอดนำหน้านะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ อี พี นี้นะคะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะคะ สี่องค์ หนึ่งพัน บาท รวม เอ่อ ส่งฟรีทุกรายการนะคะ ส่งฟรีทุกรายการ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ